มีรองเท้าที่แตกต่างกันจำนวน 6 คู่ ต้องการนำรองเท้าทั้งหมด มาจัดเรียงบนชั้นวางรองเท้าที่มี 2 ชั้น โดยแต่ละชั้นสามารถวางรองเท้าได้ 3 คู่ จะทำได้ทั้งหมดกี่วิธี เรามีวิธีคิดดังนี้นะครับ รองเท้าทั้งหมดมี 6 คู่ ซึ่งเป็นรองเท้าที่แตกต่างกัน ที่ที่จะวางก็จะมีทั้งหมด 2 ชั้น ชั้นละ 3 ที่ เพราะฉะนั้นก็จะวางได้ 6 ที่ เพราะฉะนั้นจำนวนวิธีที่จะจัดวางรองเท้า ก็จะสามารถทำได้เท่ากับ 6 แฟกวิธี 6 แฟกก็เท่ากับ 6 คูณ 5 คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 ซึ่งผลลัพธ์เท่ากับ 120 ดังนั้นจะสามารถทำได้ทั้งหมด 120 วิธี